สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำปูนาดองน้ำปลากวนกันแบบง่ายๆนะคะ สูตรนี้เป็นวิธีถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งนะคะ ทำให้ปูนาของเราอยู่ได้นานและไม่เค็มจนเกินไปนะคะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมีปูนานะคะ 1 กิโลค่ะ จากนั้นเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เราจะใช้แปรงสีฟันนะคะ ขัดตามซอกเขานะคะ เราทำกินเองเราก็ต้องทำสะอาดนิดนึงค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะคะ จะทำให้ปูนาของเรามี ปิงเข็มค่ะ ตัวเล็กๆอยู่ตามซอกนะคะ อยู่ตามซอกตามกระดองเขา เราต้องล้างดีๆนะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำปูนานะคะ มาใส่น้ำแข็งค่ะ น็อกเขาไว้ให้สลบนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะไปทำน้ำปลากวนกันนะคะ ตั้งไฟกลาง ใส่น้ำเปล่านะคะ 100 กรัมค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลานะคะ ทิพรส 350 กรัมค่ะ หลังจากเราใส่น้ำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ 50 กรัม จากนั้นก็คนน้ำตาลให้ละลายนะคะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำปลาของเราจะเดือดนะคะ น้ำปลากวนของเราเดือดประมาณนี้เราก็ปิดแก๊สลงได้เลยค่ะ เราก็จะคนให้เขาคลายความร้อนนะคะ จากนั้นก็พักให้เขาเย็นนะคะ เราค่อยนำมาเทใส่ปูดองค่ะ หลังจากที่น้ำปลากวนของเราเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็นำมาเทใส่ให้ท่วมค่ะ ถ้ายังไม่ท่วมก็ให้บีบน้ำปลาลงไปอีกได้นะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาเขาไว้ ทิ้งไว้ประมาณ 2 วันค่ะ หลังจากผ่านไป 2 วันแล้วนะคะ ปูนาของเราก็เป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเนื้อข้างในนะคะ นี่ค่ะ ปูนาดองของเราก็จะมันแบบนี้นะคะ มันเขาจะแข็งค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการตักขึ้นจากน้ำนะคะ เราจะไม่แช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ ไม่งั้นเนื้อปูของเราจะ เบาค่ะ จะซู จะทำให้เขาไม่อร่อยนะคะ เราต้องตักออกค่ะ ตักใส่ถุงแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราตักใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีน้ำอยู่ข้างในใช่ไหมคะ แล้วก็เทออกให้หมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะรัดหนังยางให้แน่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าไปแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ สามารถเก็บได้ประมาณ 3 เดือนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เย็นด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ